สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็นะครับได้พระ บัวรอบอาจารย์นองนะครับ วัดทรายขาวรุ่นแรกนะครับ มาใหม่หนึ่งองค์นะครับผมองค์นี้ก็ มีกล่องเดิมเลยนะครับ บี แอล พลาสติกนะครับผม บัวรอบของอาจารย์นองรุ่นแรกนี้นะครับ เอ่อ จะสร้างนะครับในปีพศ สองห้าสี่หนึ่งนะครับผม เป็นบัวรอบนะครับที่ท่านอาจารย์นองเนี่ยดำริสร้างขึ้นเองนะครับ ในปีพศสองห้าสี่หนึ่ง เพื่อนะครับ นำเงินนะครับไป ตกแต่งนะครับมณฑปให้แล้วเสร็จนะครับผม รุ่นสร้างมณฑปเนี่ยจะเป็น ปีพศสองห้าสี่ศูนย์นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นเอ่อนำไปนะครับตกแต่งนะครับเพิ่มเติมอะไรต่างๆนะครับในมณฑปให้แล้วเสร็จนะครับ เป็นบัวรอบรุ่นแรกของอาจารย์นองนะครับปีสี่หนึ่งนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับองค์นี้ เนื้อนวะโลหะของเอ่อปีพศสองห้าสี่หนึ่งนี้นะครับ บัวรอบนี้นะครับจะสร้างทั้งหมดนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด องค์นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะมีบัวรอบนวะโลหะกรรมการด้วยนะครับ บัวรอบนวะโลหะกรรมการนะครับ ถ้าเป็นกรรมการเนี่ยจะสร้างนะครับ กรรมการแบบนี้นะครับ จะสร้างเอ่อสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับผม นี่เนื้อเขาจะสวยนะครับรุ่นนี้ปิ๊งปังนะครับ เพราะว่าเป็นนวะเต็มสูตรนั่นเองนะครับผม นวะเต็มสูตรนะครับ มีกล่องเดิมพร้อมนะครับแต่ว่า องค์นี้เนี่ยนะครับ ตัวหนังสือที่เป็นเอ่อสีเหลืองนะครับ ได้หลุดนะครับไปหมดแล้วนะครับเพราะว่า กล่องของรุ่นนี้นะครับเขาเนี่ย ไม่เหมือนกล่องรุ่นอื่นนะครับที่ออกแบบมาถ้ารุ่นอื่นเนี่ยจะหลุดลอกยากนะครับเพราะว่าเอามือเล็บสะกิดไปเนี่ยจะรู้สึกว่าฝืดนะครับเพราะว่า เอ่อ ตัวของสีทองเนี่ยจะลงนะครับไปในเนื้อพลาสติกนะครับผม แต่ว่าอันเนี้ย รุ่นของ บัวรอบปีสี่หนึ่งอาจารย์นองนะครับเขาจะเป็นตัวหนังสือพิมพ์อยู่นะครับ สกรีนอยู่บนพลาสติกธรรมดานะครับเมื่อวางซ้อนกันเนี่ยนะครับถูไปถูมานะครับหลุดหมดนะครับหลายๆองค์นะครับที่ผมเจอตัวหนังสือหลุดหมดทั้งนั้นนะครับแต่ว่าเนี้ยคือกล่องเดิมเลยนะครับผม ตรงนี้ก็ได้มาจากแบ่งมาจากพี่ท่านหนึ่งนะครับที่ห้างพันทิพย์นะครับผม เขาบอกว่ามีคนเรียกเขาไปซื้อนะครับ เขาก็ ไม่รู้นะครับว่าจะไปขายใครนะครับก็เลย นึกถึงกันนะครับผม นี่นะครับ รุ่นนี้เขาจะเป็นแบบนี้นะครับผม กล่องใหญ่นะครับ วันนี้วันที่สิบหกนะครับผมเช่าพระองค์นี้มาเมื่อ เอ่อ น่าจะประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะครับ วันนี้วันที่สิบหก วันที่สิบหกหวยออกนะครับแปดห้านะครับผม ผมซื้อแปดหนึ่งไปมาออกฝั่งนี้นะครับออกแปดห้าแต่ว่าซื้อแค่ลอตเตอรี่นะครับไม่ได้แบบหลายหลายกลับอะไรอย่างเงี้ยแบบใต้ดินนะครับก็แค่ซื้อแบบ ลุ้นสนุกสนุกนะครับ ก็ซื้อแปดห้าไปนะครับมาออกฝั่งนี้ นี่นะครับ ต่อโค้ดสวยชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่องค์พระนะครับ องค์พระเนี่ยมีขนาด ใหญ่ กำลังดีเลยนะครับผม กำลังแขวนเลยนะครับ โชว์ผมจะ เทียบกับ เตารีดพิมพ์ใหญ่ เอ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ บัวรอบอาจารย์นองไม่มีเนื้อเงินนะครับผมมีนวะ มีเนื้อเหลืองนะครับแล้วก็มีทองคำทองคำผมก็มีนะครับ เนื้อเหลืองผมก็มีนะครับนวะผมก็มีนะครับ ก็ขนาดกำลังแขวนเลยนะครับแล้วก็มาพูดถึงเรื่องพิมพ์พระนะครับ พิมพ์พระของ บัวรอบอาจารย์นองรุ่นแรกปีสี่หนึ่งนี้นะครับ ถอดพิมพ์นะครับ จากบัวรอบหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นแรกปีพศสองห้าศูนย์แปดนะครับ ของท่านอาจารย์ทิมนะครับ มาสร้างเป็นพระ บัวรอบของอาจารย์นองนะครับก็เรียกได้ว่าพิมพ์เนี่ยเท่ากันเป๊ะนะครับผม แล้วนะครับยังได้มีนะครับมวลสารเก่าของท่านอาจารย์ทิมนะครับก็คือนะครับก้านช่อชนวนเก่าของเตารีดปีศูนย์ห้าแล้วก็ก้านช่อชนวนเก่าของนะครับบัวรอบปีศูนย์แปดนะครับ นำมาหล่อนะครับเป็นมวลสารของพระรุ่นนี้นะครับผม พระรุ่นนี้นะครับ เอ่อสร้างนะครับเนื้อนวะแบบนี้นะครับสร้าง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด องค์นะครับ ได้ทำการหล่อนะครับสูตรเดียวนะครับกับกิ่งสายวัดสุทัศน์นะครับผม เนื้อหามวลสารนะครับ ใส่นะครับทองคำสี่สิบเก้าบาทนะครับ เงินเก้ากิโลกรัมนะครับผมแล้วก็มวลสารเก่าของท่านอาจารย์ทิมนะครับ แล้วนะครับก็ยังมีนะครับแผ่นจานแผ่นยันนะครับอีกสามร้อยฝาแผ่นนะครับผม จากเกจิคณาจารย์นะครับทั่วแดนใต้เลยนะครับผมสามร้อยฝาแผ่นนะครับนำมาหลอมรวมนะครับเป็นพระรุ่นนี้นะครับผม นี่คือ มวลสารนะครับที่เป็นโลหะนะครับผม พิมพ์ปีศูนย์แปดก้านช่อชนวนเก่าแล้วก็หล่อสูตรวัดสุทัศน์นะครับผมก็จะเป็นเนื้อนวะโลหะกับดำนะครับการที่จะเป็นเนื้อนวะโลหะเต็มสูตรนะครับจะต้องใส่เงินและใส่ทองคำเยอะนะครับผม นี่ดูหน้านะครับ พระผิวดีมากนะครับเป็นเนื้อนวะโลหะยาขัดแดง เดี๋ยวดูโดยรวมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพา เอ่อดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งพระเนี่ยเป็นพิมพ์ประกบนะครับตรงแถวบัวแถวเข่าอ่ะจะเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับผม <coughs> แบบนี้ถือว่าสวยแล้วนะครับ ถ้าไม่สวยผมไม่เอามาลงช่องนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยถอดจากบัวรอบปีศูนย์แปดบัวรอบปีศูนย์แปดเนี่ยหลายๆองค์เนี่ยเขาจะมีวงกลมตรงนี้นะครับ แล้วก็หัวเนี่ยนะครับเศียรหลวงปู่ทวดนะครับจะบุ๋มนะครับตรงนี้อันนี้เป็นเอาเป็นเขาเรียกว่าตำหนิให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับ ที่ว่าจะเป็นตำหนิเอาไว้ดูนะครับว่าเอ้ยใช่บัวรอบอาจารย์นองแท้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม แล้วก็พิมพ์พระนะครับจะต้องมีรอยประกบพิมพ์นะครับ แบบเดียวกับ ปีศูนย์แปดเลยนะครับผม แก่เงินแก่ทองคำนะครับดูกระแส ทองคำนะครับนี่ขึ้นเป็นเม็ดๆเลยนะครับแถวนี้นะครับ แก่เงินแก่ทองคำพิมพ์เดียวกับปีศูนย์แปดนะครับ ใบหูติดดีตรงหน้านี่ นะครับใบหน้านี่แก่ทองคำเลยนะครับ ปึก เนื้อเนื้อนี่จะหน่วงหน่วงมือมากนะครับ หน่วงมือนะครับ ขอพาดูด้านล่างก่อนเลยนะครับ องค์นี้เป็นเลขสามหลักนะครับผม เลขห้าแปดหนึ่งอันนี้เป็นลายเซ็นอาจารย์นองนะครับธรรมภูโต มีโค้ดคำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ องค์นี้ออกวัดไซขาวนะครับแต่โค้ดเขาเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับจะเห็นนะครับว่า ตรงนี้มีรอยเหมือน กลมๆเนี่ย ประกบอยู่นะครับเมื่อหล่อพระนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างได้ทำการเจาะรูนะครับแล้วก็นะครับ บรรจุผงว่านเก่าปีพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ เนื้อว่านรุ่นแรกนะครับของท่านอาจารย์ทิมนะครับเข้าไปด้านในแล้วก็ปิดประกบนะครับ มวลสารนะครับรุ่นนี้สุดยอดจริงนะครับผมแล้วพิธีการปลุกเสกนะครับ สุดๆมากๆนะครับผม ดีมากนะครับ รายละเอียดเนี่ยผมก็ได้พูดได้อ่านไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะแบงค์ไปมั่งนะครับจะไม่พูดถึงนะครับผมแต่ว่าพระรุ่นนี้ทั้งมวลสารและพิธีนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสุดจริงนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมไม่เอาไปเลี่ยมทองแล้วนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยถ้าท่านใดเล่นอาจารย์นองไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับเล่นเหรียญเล่นอะไรไปนะครับเล่นว่านไปเนี่ย คือพอมานะครับ รู้ประวัติของบัวรอบเนี่ย นะครับ จะเรียกได้ว่าอยากได้เลยนะครับเพราะว่าเอ่อคนที่เล่นอาจารย์นองนะครับที่ว่าเก็บบัวรอบรุ่นนี้กันนะครับเขาจะรู้กันนะครับว่าพระรุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าดีทั้งนอกและดีทั้งในนะครับผม คำว่าดีนอกนะครับคือดีที่มวลสาร ดีในคือนะครับพิธีการปลุกเสกนะครับผม มีพิธีพราหมณ์ด้วยนะครับตอนเทพระหล่อพระนะครับเขาเรียกว่าเอ่อพิธีพราหมณ์นาคะเวทินนะครับผมอันนี้ผมพอจำได้อยู่นะครับ ที่ว่าอ่านประวัตินะครับ พิธีพราหมณ์นะครับนาคะเวทินจากนะครับ ในรั้วในวังเลยนะครับผมกองพระราชพิธีนะครับ พิธีนาคะเวทินนะครับ ผมบอกครับว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้าใครเล่นเล่นไปในเขาเรียกว่าเล่นจนลึกแล้วเนี่ยนะครับ จะต้องอยากได้พระรุ่นนี้กันทั้งนั้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหล่อโดนมาแต่เดิมนะครับ ตรงปลายนิดนึงนะครับผม ปลายจมูกนะครับแต่ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะครับ เป็นมาแต่เดิมนะครับ เป็นนวโลหะยาขัดแดง เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับนี่ยาขัดแดงแห้ง แล้วกระแสทองคำนะครับองค์นี้เยอะมาก พิมพ์แบบเดียวปีศูนย์แปดหน้าผากชัดมากนะครับในตา เนื้อสวยมากนะครับองค์นี้ผมถ่ายรูปสตูแล้วด้วยนะครับ บัว เนี่ยพอเขาเรียกว่าคนเก่าเนี่ยเขามีอาจจะมีโดนจับโดนบ้างนะครับพอจับโดนเนี่ยปุ๊บ กลับดำปั๊บนะครับ อย่าขัดแดงนะครับเนื้อนี่แบบสุดจริงนะครับ มือประสาน ด้านหน้าดูกันเรียบร้อยนะครับ วันนี้จะรีวิวแบบละเอียดนิดนึงนะครับผม รอยพิมพ์ประกบ ก็จะเป็นแบบเดียวกับปีศูนย์แปดนะครับเพื่อนๆพี่ๆจะต้องดูพระบัวรอบปีศูนย์แปดให้เป็นพิมพ์ประกบนะครับ ด้านหลังนะครับ พระเนื้อสวยเนื้อดีมากนะครับ เนี่ยกลมๆแบบที่ผมบอกนะครับแล้วก็ ตรงเศียรนะครับ เนื้อนี่ส่องเพลินเลยนะครับ ถ้าท่านใดชอบเนื้อโลหะนะครับองค์นี้ฟิตฟาสนะครับ เนื้อสวย ส้มๆเลยนะครับ พระบัวรอบปีศูนย์แปดเนี่ยยิ่งส้มๆเนี่ยยิ่งแพงนะครับ แต่ว่าต้องเป็นส้มเดิมนะครับ อย่าขัดแดงเดิมเนี่ยในแพง ตอนนั้นผมมีตังแบบบ้าๆฟิตๆเลยนะครับผมผมไปเจอบัวรอบปีศูนย์แปดอยู่องค์หนึ่งนะครับจาก คนนั้นน่าจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ นะครับ สุไหงโกลกนะครับน่าจะเป็นสุไหงโกลกนะครับ ลงมาขายนะครับตอนนั้นบัวรอบ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ น่าจะเป็นปีใหม่ปีที่แล้วหรือว่าปีใหม่ปีกว่าๆที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นช่วงปีใหม่ นอนนะครับเปิดไปเจอนะครับ พวกเปิดมาตอนนั้นกำลังฟิตๆนะครับตังเยอะอยู่นะครับ มีตังอยู่ก็เลยเปิดมา สี่แสนห้าหมื่น นะครับ ตอนนั้นเนี่ยบัวรอบเนี่ย สามแสน เนี่ยก็ถือว่าตึงนะครับแต่ว่าพระองค์นั้นเนี่ยสวยมากนะครับ บัวรอบปีศูนย์แปดนั้นสวยมากผมก็เลย สวนไปก่อนนะครับ สามแสน นะครับ เรื่องพระนี่ปกตินะครับ เขาเปิดมาผมก็บอกว่าพี่ผมขออนุญาต ต่อได้ไหมครับตัวเลขลึกลงไปไม่ว่ากันนะครับ ผมต่อไปนะครับต่อไปสามแสนนะครับ เขาบอกมาว่านะครับยังไม่ได้ทุนเลยนะครับผม ผมก็เลย นึกในใจนะครับคิดไปคิดมาก็อยากได้นะครับก็สวนไปอีกทีหนึ่งนะครับ สวนไปอีกทีหนึ่ง สามแสนห้าหมื่นนะครับ ก็ยังไม่โดนนะครับ สรุปแล้ว พี่เขาขายไปเนี่ยสี่แสนกว่านะครับองค์นั้นโอ้โหสวยมากนะครับ สวยจริงนะครับแล้วก็เป็นพระเดิมๆนะครับ ก็มาพูดให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ เออถ้าเป็นบัวรอบปีศูนย์แปดเนี่ยจะแพงนะครับ ยิ่งส้มนะครับผม แต่ก็เป็นจังหวะนะครับ ว่าจังหวะช่วงไหนมีเงินไม่มีเงินอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ ช่วงไหนมีเงินก็จะฟิตฟิตหน่อยนึงนะครับผม ก็แล้วแต่จังหวะนะครับ รุ่นนี้ก็น่าใช้น่าแขวนนะครับ แบบที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆไปนะครับ ว่าบัวรอบปีศูนย์แปดเอ้ยบัวรอบปีสี่หนึ่งนะครับ ของอาจารย์นองเนี่ยนะครับ ดีทั้งนอกและดีทั้งในนะครับ แล้วก็รูปลักษณ์นะครับ สวยนะครับ ออกแบบ มาได้ดีนะครับ เพราะว่า ถอดพิมพ์นะครับ มาจากปีศูนย์แปด นั่นเองนะครับ เลขสวยนะครับ ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งนะครับ หาพระดีๆเล่นเรียกว่ามีเหรียญมีอะไรแบบ ย่อยๆอะไรเยอะแล้วอย่างนี้นะครับองค์นี้นะครับ ก็ น่าเก็บอีกหนึ่งองค์นะครับ ถ้าผมมีเงินนะครับ แล้วผมไปเจอนะครับ ผมก็จะ เอามาลงคลิปของผมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมก็ เก็บสายอาจารย์นองอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นพระที่เรียกได้ว่า เออเขาเรียกว่าสายวัดช้างให้ยุคกลางนะครับ สายอาจารย์นองเนี่ยเป็นพระที่มาตรฐานนะครับ มีโต๊ะรายการประกวดนะครับ อย่างองค์นี้เช่าไปก็ส่งประกวดเช็คแท้ได้เลยนะครับ งานสามพรานก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ เอาไปส่งประกวดได้เลยนะครับ ไม่ได้ห้ามนะครับ ถ้าเขาไม่รับนะครับ บอกว่าเก๊เนี่ยนะครับ คืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ เดี๋ยวแถมเงินให้อีก สามพัน นะครับ ค่าเสียเวลานะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่อง เอ่อ เรื่องความเก๊นะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม <coughs> เพราะกรรมการผมก็รู้จักทุกคนแหละนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่ใช่ว่าโห เอ่อ เพื่อนๆพี่เช่าพระของผมไปเนี่ยนะครับ แล้ว ผมจะไปบอกกรรมการว่าพี่พระองค์นี้ของผมนะครับ ถ้ามีเข้ามา เอ่อ พี่ดูให้ด้วยนะครับ เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าพี่ อย่างงู้นอย่างนี้ไป เดี๋ยวลูกค้ากลัว ลูกค้าคืนผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือนะครับ ผม นะครับ ไม่มีซิกแซกอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆจะไปส่งประกวดที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นงานที่สมาคมรองรับนะครับ ที่เขาเล่นกันเป็นมาตรฐานนะครับผม อย่างงานสามพราน งานศูนย์ราชการนะครับ อะไรแบบเนี้ย นำไปส่งได้เลยนะครับ ที่โต๊ะนะครับ ก็จะมี เอ่อ เป็นอ่อนกว่าผมหน่อยนึงครับ คนนั้นก็เก่งมากนะครับ คือ น้องแชมป์นะครับผม แล้วก็ครูที แล้วก็พี่กุ้งนะครับ ก็จะเป็นกรรมการนะครับ นี่นะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับผม องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ มีกล่องเดิมพร้อมนะครับสำหรับองค์นี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ องค์นี้ผมเปิดราคานะครับ ไว้ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม นี่นะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็มีนะครับพระเครื่องนะครับในช่องเนี่ย อีก มากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไป รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆ ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ